ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ เช้าวันถัดมาอาชิตะเดินเข้ามาในคณะด้วยจังหวะเดิมๆแต่สิ่งที่หายไปคือรอยยิ้มของใครบางคนที่มักโผล่มาทักเขาก่อนเสมอ ไม่มีเสียงเรียกชื่อไม่มีข้อความในมือถือไม่มีพุดดิ้งไม่มีอะไรเลย เขาเลื่อนดูโทรศัพท์ที่เงียบสนิทช่องแชทที่เคยขึ้นแจ้งเตือนแทบทุกชั่วโมงไม่มีข้อความใหม่มาเกือบ24ชั่วโมงเต็ม เขาเงียบจริงๆเหรอ อาชิตะคิดพลางเดินผ่านโรงอาหารที่เคยมีคนจองโต๊ะไว้ให้ล่วงหน้าเสมอโต๊ะนั้นตอนนี้ว่างเปล่า แม้แต่ร้านคาเฟ่ที่อีกฝ่ายมักโผล่มานั่งรอเขาก็ไม่เห็นแม้แต่เงา หมอนั่นไปไหนเขาพึมพำเบาๆโดยไม่รู้ตัว แม้แต่ฮารุก็สังเกตได้ทันทีที่เห็นเพื่อนรักดูเงียบผิดปกติ วันนี้นายเงียบไปนะ เปล่านี่ ไม่เปล่าหรอกหมอนั่นหายไปแล้วใช่ไหมล่ะ อาชิตะไม่ตอบแต่แววตาก็หลบเลี่ยงไป ฉันแค่บอกให้เขาอย่ามาใกล้มากไปเท่านั้นเองไม่คิดว่าเขาจะหายไปเลยจริงๆบางทีเขาอาจคิดว่านายไม่ต้องการเขาแล้วจริงๆฮารุตอบตรงๆเซจิไม่ใช่คนไม่รู้ใจตัวเองเขารู้สึกมากและเขาก็จริงจังมากนายก็รู้ อาชิตะเงียบไปอีกครั้งหัวใจรู้สึกหนักอึ้งเขาคิดถึงเสียงพูดจ้อแจ้คำทักทายประหลาดประหลาดรอยยิ้มกว้างและสายตาอบอุ่นที่จ้องมองเขาอย่างไม่ลดละ แต่ตอนนี้เหมือนเซจิหายไปจากชีวิตเขาอย่างสมบูรณ์ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง และเขาเพิ่งรู้ตัวว่าความเงียบนี้มันทรมานแค่ไหน อาชิตะนั่งเหม่ออยู่ที่โต๊ะเรียนมือถือถูกวางคว่ำหน้าอยู่บนโต๊ะอย่างไร้จุดหมายแม้จะไม่มีการแจ้งเตือนใหม่แต่เขาก็ยังอดเหลือบตามองเป็นระยะราวกับคาดหวังบางอย่างที่รู้ว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น ภาพเซจิเดินยิ้มเข้ามาหาเสียงทักทายที่ดังเสมอแม้จะอยู่ไกลจากกัน10 เมตรเสียงแจ้งเตือนข้อความทุกชั่วโมงที่เคยรำคาญบัดนี้กลับเงียบงันจนห้องเรียนดูว่างเปล่ากว่าที่เคย เขาไม่เคยคิดว่าการไม่มีเซจิอยู่ใกล้ๆจะทำให้บรรยากาศรอบตัวเขาดูเงียบเกินไปขนาดนี้ ตอนพักเที่ยงเขานั่งอยู่ที่โรงอาหารเพียงลำพังโต๊ะที่เคยนั่งด้วยกันมีเพียงเขาคนเดียวอาหารที่เคยมีเสียงบ่นตามมาว่ากินน้อยไปนะตอนนี้ไม่มีใครพูดแล้ว อาชิตะเหลือบมองเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามที่ว่างเปล่า นายไปจริงๆแล้วเหรอเขาพึมพำตอนเดินกลับหอเขาเดินผ่านร้านคาเฟ่ที่เคยเป็นจุดนัดพบประจำภาพที่เคยเห็นอีกฝ่ายนั่งรอพร้อมขนมโปรดของเขาผุดขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ เขาหยุดยืนหน้าร้านอยู่พักหนึ่งก่อนจะดึงประตูเข้าไปโดยไม่รู้ตัว รับอะไรดีคะ พนักงานถาม อาชิตกะพริบตาเหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าเดินเข้ามาแล้วเขาเหลือบมองเมนูก่อนพูดออกมาเสียงเบา เอาเหมือนที่ผู้ชายคนนั้นเคยสั่งให้ผมทุกวันครับ พนักงานยิ้มบางๆพุดดิ้งนมฮอกไกโดกับชานมไข่มุกไม่หวานใช่ไหมคะ อาชิตะพยักหน้าเงียบๆเขานั่งที่โต๊ะประจำที่เคยถูกจองไว้ให้หยิบพุดดิ้งขึ้นมาแค่เพียงช้อนแรกความคิดถึงก็ไหลย้อนกลับมาจุกอยู่กลางอก เขาไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เซจิกลายเป็นส่วนหนึ่งของวันธรรมดาธรรมดาของเขา แต่เขารู้แล้วว่าตอนนี้ทุกวินาทีที่ไม่มีเซจิอยู่มันรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป เขาคิดถึงคนคนนั้นจริงๆหลังจากกินพุดดิ้งไปไม่กี่คำอาชิตะก็เก็บของลุกออกจากร้านเขาเดินเรื่อยเปื่อยโดยไม่มีจุดหมายปล่อยให้เท้านำทางและให้ความคิดเตลิดไปพร้อมกับสายลมเย็นๆในช่วงเย็นของวัน เขาไม่รู้ว่าตัวเองมาอยู่ย่านการค้าได้ยังไงรู้แค่ว่าอยากเดินอยากคิดอยากให้ความรู้สึกอึดอัดในใจนี้หายไป แต่แล้ว สายตาเขาก็หยุดอยู่ที่หน้าร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่ง ตรงนั้นมีร่างของชายหนุ่มในชุดสูทเรียบหรูคุ้นตากำลังยืนอยู่หน้าร้านพร้อมกับหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่ง หญิงสาวยิ้มกว้างขณะยื่นมือไปเช็ดเศษครัมขนมออกจากมุมปากของเขาอย่างสนิทสนม และที่สำคัญ ชายหนุ่มคนนั้นคือ เซจิ หัวใจของอาชิตะเหมือนถูกกระชากลงกระทันหันร่างกายหยุดนิ่งแต่สายตายังจับจ้องภาพตรงหน้าอย่างไม่อาจละไปได้ พวกเขาคุยกันหัวเราะกันดูผ่อนคลายและเป็นธรรมชาติอย่างไม่น่าเชื่อราวกับรู้จักกันมานานแล้ว ผู้หญิงคนนั้นจับแขนเซจิเบาๆขณะเดินเข้าไปในร้านพร้อมกันทิ้งให้ประตูปิดลงช้าๆเหมือนตัดภาพทุกอย่างออกจากสายตาของอาชิตะโดยสมบูรณ์ เขายืนนิ่งอยู่อย่างนั้นไม่รู้ว่ากี่นาทีผ่านไปใจเต้นแผ่วลงอย่างแปลกประหลาด นี่เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วเหรอ นี่เราคิดถึงอยู่ฝ่ายเดียวใช่ไหม ความรู้สึกเหมือนโดนทิ้งไว้ข้างหลังถาโถมเข้ามาเต็มแรงจนอาชิตะต้องก้มหน้าหลบสายลมที่เย็นเยียบเสียจนแสบตา วันนี้เขาไม่แน่ใจแล้วว่าอะไรเจ็บกว่ากัน ระยะห่างที่เขาเป็นคนขีดไว้เองหรือภาพตรงหน้าเมื่อครู่ที่เขาไม่มีสิทธิ์เข้าไปแม้แต่นิดเดียว คืนวันนั้นอาชิตะนอนไม่หลับ เขานั่งอยู่ริมเตียงมองแสงไฟจากถนนลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาในห้องเงียบๆโทรศัพท์วางนิ่งอยู่ข้างหมอนไม่มีเสียงไม่มีข้อความไม่มีแม้แต่เงาของความเคยชิน ความรู้สึกเหมือนถูกละเลยค่อยๆกัดกินหัวใจช้าๆแต่แน่นอนเขาไม่มีสิทธิ์จะโทษใครได้นอกจากตัวเอง เป็นเขาเองที่เป็นคนผลักอีกฝ่ายออกไป เป็นเขาเองที่พูดให้เซจิถอย แต่เขาไม่คิดเลยว่าการถอยนั้นจะทำให้รู้สึกเหมือนบางสิ่งในชีวิตขาดหายไปจริงๆเสียงแจ้งเตือนที่เคยรำคาญตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่เขาเฝ้ารอ เสียงหัวเราะขี้เล่นรอยยิ้มกว้างหรือแม้แต่สายตาคลั่งรักที่เคยมองเขาทุกวัน ตอนนี้มันหายไปหมดแล้ว เช้าวันต่อมาเขาเดินเข้าเรียนด้วยสภาพไร้เรี่ยวแรงเพื่อนในกลุ่มทักเขาก็แค่ยิ้มจางๆกลับไปโดยไม่พูดอะไร พักนี้นายดูซึมๆนะฮารุพูดขึ้นเบาๆขณะนั่งข้างเขาในห้องเรียน อาชิตะไม่ตอบมีเพียงเสียงถอนหายใจเบาๆที่หลุดออกมาแทนคำอธิบาย ระหว่างพักเขาแอบเดินไปที่มุมห้องสมุดที่เซจิเคยนั่งรอเงียบๆทุกวันที่นั่นว่างเปล่า เขาเดินผ่านร้านคาเฟ่โดยไม่แม้แต่จะมองเข้าไปเพราะกลัวว่าถ้ามองแล้วไม่เจอจะยิ่งเหงากว่าเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยรู้สึกว่าวุ่นวายตอนนี้เงียบเกินไปเงียบจนเจ็บในอก เขาไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายหายไปเพราะผู้หญิงคนนั้นหรือเพราะคำพูดของเขาเอง แต่ไม่ว่าเหตุผลจะคืออะไรสิ่งที่ชัดเจนที่สุดในใจเขาตอนนี้คือ เขาคิดถึงเซจิ เย็นวันนั้นขณะอาชิตะนั่งเหม่อมองพระอาทิตย์ตกอยู่ริมหน้าต่างหอพักความคิดถึงที่ทับถมกันมาหลายวันก็ทำให้เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา มือของเขาสั่นน้อยๆตอนที่เปิดช่องแชทที่เงียบสนิทมาตลอดหลายวัน เขาพิมพ์ข้อความสั้นๆลงไปช้าๆว่างไหม เพียงแค่นั้นเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดส่งไปด้วยใจเต้นรัว ไม่ถึง5 นาทีเสียงฝีเท้าดังขึ้นหน้าห้องพร้อมกับเสียงเคาะประตูที่ไม่แรงนักแต่กลับทำให้อาชิตะสะดุ้งจนเผลอปล่อยโทรศัพท์หล่นจากมือ เขาเดินไปเปิดประตูด้วยใจที่ยังไม่หายสั่น และทันทีที่ประตูเปิดออกเขาก็เห็นเซจิยืนอยู่ตรงนั้นเหงื่อซึมตามไรผมหายใจหอบน้อยๆเหมือนเพิ่งวิ่งมาจากอีกฟากของเมือง บังเอิญแค่อยู่แถวนี้นะเซจิพูดขึ้นก่อนสีหน้าพยายามทำเป็นเฉยทั้งที่หูแดงจนน่าสงสัย เซจิ ก็แค่เห็นข้อความแล้วเลยแวะมาไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกเขาพูดติดกระแสลมพลางเบือนหน้าไปอีกทาง ขอโทษนะที่หายไปนาน ฉันเป็นคนบอกให้นายถอยเองอาชิตะก้มหน้าลงเสียงเบาแต่มันเงียบเกินไปฉันทนไม่ไหว เซจิยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอื้อมมือไปลูบหัวอีกฝ่ายเบาๆแต่ยังแกล้งทำเสียงเรียบไว้ ก็ไหนๆก็มาแล้วจะอยู่สักพักก็ได้ น้ำเสียงที่พยายามปิดบังความดีใจนั้นฟังออกได้ไม่ยาก ฉันไม่ได้จะไล่เขาพึมพำเบาๆพลางหลบตาฉันแค่ไม่รู้ว่าคิดถึงใครได้มากขนาดนี้จนกระทั่งนายหายไป เซจิเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหันมาพูดเร็วๆว่า ก็อย่าทำให้ฉันหายไปอีกก็แล้วกัน อาชิตะมองหน้าเขานิ่งก่อนจะหัวเราะเบาๆปากแข็งเหมือนเดิมเลยนะ เซจิหลบตาแต่ยิ้มบางๆกลับมา แม้เซจิจะอยู่ข้างๆอีกครั้งแล้วแต่อาชิตะกลับรู้สึกเหมือนบางสิ่งยังค้างอยู่ในอก ในคืนที่เขานั่งอยู่บนเตียงมองแสงไฟเมืองลอดผ่านม่านหน้าต่างเขาก็เผลอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถไปเรื่อยๆจนไปหยุดอยู่ตรงภาพวันนั้น ภาพที่เซจิยืนอยู่หน้าร้านเบเกอรี่กับผู้หญิงคนนั้น ภาพที่เธอยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน ภาพที่มือของเธอแตะที่แขนเขาอย่างแนบแน่น ถึงตอนนั้นเขาจะไม่มีสิทธิ์อะไรเลยแต่ความรู้สึกหวิวในอกกลับยังตามหลอกหลอน แล้วถ้าเขาจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนจริงๆล่ะ แล้วถ้าเขาจะกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นล่ะ ความคิดเหล่านั้นวงเวียนอยู่ในหัวจนกระทั่งเช้า วันต่อมาอาชิตะดูซึมผิดปกติเซจิที่ยังคงวงเวียนอยู่ใกล้ๆจับสังเกตได้ทันที นายโอเคไหม แค่นอนไม่ค่อยหลับหน้า ฝันร้ายเหรอ เปล่าแค่คิดอะไรนิดหน่อย เซจิเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยเสียงเบาลง คิดเรื่องฉันหรือเปล่า อาชิตะสะดุ้งเล็กน้อยแต่ไม่ตอบ เขาแค่ถอนหายใจแล้วเบือนหน้าหนีเล็กน้อยสายตาหม่นลงอย่างไม่ตั้งใจ ทำไมไม่ถามตรงๆล่ะ ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร หรือเพราะกลัวคำตอบ แม้เซจิจะกลับมาอยู่ข้างๆแต่หัวใจของอาชิตะก็ยังสั่นไหวไม่หายกับคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ และรอยยิ้มของผู้หญิงคนนั้นก็ยังติดอยู่ในหัวอย่างไม่มีเหตุผล คืนนั้นอาชิตะนอนมองเพดานห้องมืดๆด้วยใจที่ยังหนักอึ้งความคิดวงเวียนไม่ยอมหยุดแม้จะพยายามบอกตัวเองว่าไม่ควรคิดมากแต่หัวใจก็ไม่ยอมฟัง เขาดึงผ้าห่มขึ้นคลุมหน้าพยายามกดเสียงหายใจที่เริ่มสั่นราวกับกลั้นอะไรบางอย่างไว้ลึกๆภาพในหัวของเซจิกับผู้หญิงคนนั้นยังคงชัดเจนอยู่เสมอยิ่งพยายามไม่คิดเท่าไหร่ภาพก็ยิ่งชัดขึ้นเท่านั้น ทำไมถึงยังรู้สึกแบบนี้อยู่ เขาเผลอเอื้อมไปคว้าโทรศัพท์กดเปิดช่องแชทของเซจิขึ้นมาอีกครั้งแม้จะไม่มีอะไรใหม่แต่เขาก็ยังเปิดดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนมันจะช่วยเติมเต็มอะไรบางอย่างที่หายไปในใจได้บ้าง แต่ในความเงียบนั้นเอง หยดน้ำอุ่นๆก็ไหลออกจากหางตาโดยไม่ทันรู้ตัว อาชิตะยกมือขึ้นแตะแก้มอย่างงุนงงก่อนจะรู้ตัวว่าเขากำลังร้องไห้ ไม่ได้สะอื้นไม่ได้คร่ำครวญ แต่น้ำตากลับไหลออกมาอย่างเงียบงันช้าๆและต่อเนื่อง มันเป็นความรู้สึกที่ลึกเกินกว่าจะพูดออกมาได้เป็นการเจ็บที่ไม่มีใครบอกว่าควรทำอย่างไร เขาไม่ได้ร้องเพราะเสียใจที่อีกฝ่ายไม่อยู่ เขาร้องเพราะไม่รู้เลยว่าตัวเองสำคัญกับอีกฝ่ายแค่ไหน และความไม่รู้ตรงนี้มันเจ็บยิ่งกว่าคำปฏิเสธเสียอีก เสียงเคาะประตูดังขึ้นกระทันหันทำให้อาชิตะสะดุ้งเฮือกเขารีบเช็ดหน้าหยิบผ้าห่มมาคลุมตาไว้ อาชิ เสียงของเซจิดังขึ้นจากอีกด้านของประตู ฉันเห็นว่านายยังเปิดไฟอยู่เลยแวะมา ประตูเปิดออกช้าๆก่อนที่ร่างสูงจะโผล่พ้นเข้ามาแล้วหยุดนิ่งไปเมื่อเห็นอาชิตะนั่งกอดเขาบนเตียงน้ำตายังไม่แห้งดี เฮ้นายร้องไห้เหรอเซจิถามเสียงแผ่วสีหน้าตกใจจริงๆจนไม่ทันได้รักษาท่าทีขี้เล่นแบบเดิม ไม่เปล่าแค่ตาแห้งเฉยๆอาชิตะรีบหันหน้าไปอีกทางเสียงแหบพร่า เซจิเข้ามานั่งลงข้างๆช้าๆแววตาทั้งเป็นห่วงทั้งสับสนและยังตกใจกับสิ่งที่เห็น ใครทำให้นายร้องไห้ อาชิตะเงียบก่อนจะตอบเบาๆตัวฉันเอง อากาศในห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งสองคนชัดเจนอาชิตะยังคงก้มหน้าซ่อนดวงตาแดงๆเอาไว้ข้างใต้เงาผมเสียงในอกเหมือนกำลังสั่นระรัวอยู่เงียบๆเซจิขยับตัวเล็กน้อยแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรเสียงของอาชิตะก็ดังขึ้นก่อน ฉันไม่รู้ว่าฉันควรรู้สึกยังไงกับนายแล้วจริงๆเซจิชะงักไปทันที ตอนแรกฉันก็แค่คิดว่านายวุ่นวายน่ารำคาญทำอะไรเกินไปทุกอย่างฉันไม่ได้ขอให้ใครมาคลั่งรักฉันแบบนั้นเลยนะเสียงของอาชิตะเริ่มสั่นไหวชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแต่พอนายหายไปฉันก็เหมือนคนบ้าฉันรอข้อความรอเสียงนายรอทุกอย่างที่เคยคิดว่าเกินไป เขาเงยหน้าขึ้นมาช้าๆดวงตาแดงก่ำที่เต็มไปด้วยน้ำตาอีกครั้งมองศพกับเซจิโดยตรง แล้วฉันก็เห็นนายอยู่กับผู้หญิงคนนั้นเสียงเขาแผ่วลง ผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้าร้านขนมด้วยกันยิ้มให้กันจับแขนนายนายรู้ไหมว่ามันเหมือนอะไรมันเหมือนฉันกำลังมองคนที่ฉันชอบอยู่กับคนที่เขาเลือกไว้แล้ว มือของอาชิตกรรมผ้าห่มแน่นน้ำตาไหลลงมาอีกครั้ง ฉันไม่ควรจะรู้สึกอะไรเลยใช่ไหมฉันไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วนี่แต่ทำไมมันเจ็บขนาดนี้วะเซจิ ฉันไม่ได้กลัวว่านายจะมีคนอื่นหรอกนะ แต่ฉันกลัวว่าคนที่นายเลือกจะไม่ใช่ฉันตั้งแต่แรกต่างหาก ฉันแค่ไม่รู้ว่าฉันสำคัญกับนายแค่ไหนหรือฉันเคยมีอยู่ในหัวใจนายบ้างหรือเปล่า เซจินิ่งเงียบราวกับโดนสาดอะไรเย็นเฉียบเข้าหน้าอย่างไม่ทันตั้งตัว เขามองอาชิตะที่เหมือนระเบิดอารมณ์ที่อัดแน่นออกมาทั้งหมดอย่างไม่รู้จะพูดอะไรความปากแข็งที่เคยมีหายไปในวูบนั้นเหลือเพียงความอึ้งงันและเงียบงัน ไม่ใช่เพราะไม่อยากพูด แต่เพราะเขาไม่เคยรู้เลยว่าอีกฝ่ายรู้สึกขนาดนี้ เซจิยังคงเงียบงันอยู่ตรงหน้าอาชิตะดวงตาคู่นั้นสั่นไหวเหมือนกำลังต่อสู้กับบางอย่างในใจราวกับลังเลว่าจะทำหรือไม่ควรทำในสิ่งที่เขาคิดอยู่ แล้วในวินาทีนั้นเองเขาก็ขยับเข้าไปใกล้ มือข้างหนึ่งยกขึ้นแตะแก้มอาชิตะเบาๆและก่อนที่อีกฝ่ายจะได้ทันตั้งตัวริมฝีปากของเขาก็ประทับลงมาอย่างแผ่วเบา อาชิตะเบิกตากว้างเล็กน้อยรู้สึกเหมือนทุกอย่างในตัวหยุดนิ่งไปชั่วขณะ แต่เขาไม่ได้ขัดขืน จูบนั้นไม่รุนแรงไม่รีบร้อนไม่มีคำพูดไม่มีคำสัญญามีเพียงความรู้สึกที่เอ่อล้นออกมาจากใจที่ไม่มีใครกลั้นได้อีกต่อไป เมื่อริมฝีปากพลาออกเซจิก็ยังคงอยู่ใกล้ๆมองหน้าเขาอยู่อย่างนั้น นายสำคัญกับฉันมากๆจนฉันไม่กล้าพูดบางอย่างเพราะกลัวว่ามันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง อาชิตะมองเขานิ่งดวงตายังแดงแต่ค่อยๆสงบลง เซจิเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาช้าๆ ผู้หญิงคนนั้นที่นายเห็นวันนั้นเธอคือน้องสาวฉันเอง อาชิตะชะงักไปดวงตาค่อยๆเบิกกว้าง เธอชื่อซาระเธอเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศวันนั้นฉันแค่พาเธอไปซื้อของกินที่เธอชอบตอนเด็กๆนายคิดว่าเขาหยุดหัวเราะในลำคอเบาๆฉันจะยิ้มแบบนั้นกับใครได้นอกจากนายเหรอ อาชิตะยังไม่พูดอะไรแต่ริมฝีปากที่เคยสั่นกลับเผลอขยับขึ้นมาเป็นรอยยิ้มจางๆและน้ำตาหยดใหม่ที่ไหลออกมาในตอนนี้กลับไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดอีกต่อไป บรรยากาศภายในห้องเงียบลงอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่ความอึดอัดไม่ใช่ความค้างคาใจอีกต่อไป เป็นความเงียบที่อ่อนโยนอบอุ่นและเต็มไปด้วยความเข้าใจที่เพิ่งก่อตัวขึ้นอย่างมั่นคง อาชิตะนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นปล่อยให้น้ำตาไหลลงมาช้าๆโดยไม่ปัดมันออกเหมือนก่อนดวงตาของเขาสบกับเซจิอีกครั้งและในแววตานั้นไม่มีความลังเลหลงเหลืออีกแล้ว เซจิยิ้มบางๆก่อนจะยื่นแขนออกไปช้าๆฉันขอกอดนายได้ไหม อาชิตะไม่ได้ตอบอะไรเขาแค่ขยับตัวเข้าไปเองช้าๆและแนบแน่น ร่างของเขาเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนที่เคยไล่ตามเขามาตลอดร่างกายอบอุ่นของเซจิไม่ได้ให้ความรู้สึกน่ารำคาญเหมือนในวันแรกอีกต่อไปแต่มันให้ความรู้สึกว่าเขาอยู่ในที่ที่ควรอยู่แล้ว เซจิกอดเขาไว้แน่นราวกับกลัวว่าอีกฝ่ายจะหายไปอีกครั้งมืออีกข้างลูบแผ่นหลังเบาๆอย่างปลอบโยน ขอบคุณนะที่ยังเลือกจะเรียกฉันกลับมาเขาพูดเสียงแผ่ว อาชิตะพยักหน้าช้าๆเอ่ยคำที่เรียบง่ายแต่ชัดเจนที่สุด ฉันดีใจที่คนที่นายยิ้มให้ไม่ใช่ใครอื่น เซจิหัวเราะในลำคอเบาๆกอดแน่นขึ้นอีกนิด ทีนี้จะยอมให้ฉันส่งข้อความหาทุกชั่วโมงเหมือนเดิมได้หรือยัง อาชิตะฟาดแผ่วๆที่ไหล่เขาแต่ก็หัวเราะทั้งน้ำตาก็แค่บางชั่วโมงก็พอแล้วมั้ง หัวใจที่เคยว่างเปล่ากลับอุ่นขึ้นอีกครั้ง ความรู้สึกมันกำลังจะเริ่มต้นใหม่ ด้วยความรู้สึกที่ชัดเจนที่สุด หลังจากคืนนั้นบรรยากาศระหว่างอาชิตะกับเซจิก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่เพราะพวกเขาทำอะไรหวือหวา แต่เพราะทุกอย่างกลายเป็นธรรมชาติจนไม่ต้องฝืนไม่ต้องกลัวไม่ต้องถามซ้ำแล้วว่าเราคืออะไร เช้าวันถัดมาอาชิตะตื่นขึ้นมาเจอข้อความในโทรศัพท์ เซจิเช้านี้อากาศดีแต่ตื่นมาเจอนายเมื่อคืนดีกว่าอีก อาชิตะมองจอแล้วยิ้มกว้างโดยไม่รู้ตัวก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไป อย่าเวอร์หน้าแค่บอกว่าเช้าดีเพราะได้กอดก็พอ เซจิก็ได้เช้าดีเพราะเมื่อคืนได้กอดแฟน มือที่ถือโทรศัพท์ของอาชิตะร้อนเผาในทันที หมอนี่นี่นะเขาพึมพำแต่หัวใจกลับเต้นแรงแบบไม่อาจควบคุมได้ วันนั้นเซจิมารับที่มหาวิทยาลัยเหมือนเคยแต่ครั้งนี้อาชิตะไม่หลบสายตาไม่ดันอกไม่แซงหงุดหงิดเหมือนก่อน วันนี้เรียนเหนื่อยไหม ไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามีนายอยู่มันก็เบาลงเยอะ เซจิถึงกับยิ้มไม่หุบอาชิพูดหวานใส่ฉันก่อนเนี่ยนะ ห้ามบันทึกเสียงเด็ดขาด ไม่บันทึกหรอกเซจิยื่นมือมาขยี้หัวเขาเบาๆเพราะฉันจะจำให้ขึ้นใจเลยต่างหาก ทั้งสองคนเดินเคียงกันไปในยามเย็นท่ามกลางแสงแดดสีส้มอ่อนที่ทอดยาวตามทางเท้าเหมือนจะบอกว่าฤดูใหม่ของหัวใจกำลังเริ่มต้นขึ้น และครั้งนี้ไม่ต้องคลั่งรักขนาดไหนก็ไม่เป็นไร เพราะอีกคนก็รักตอบแล้วเหมือนกัน อาชิพรุ่งนี้ว่างไหม เซจิถามขึ้นขณะที่ทั้งสองนั่งกินไอศกรีมด้วยกันหลังเลิกเรียน อาชิตะหันมองเขาทำไม เพราะฉันจะพานายไปเดทไงล่ะ อาชิตะชะงักหูขึ้นสีแดงทันทีพูดออกมาตรงๆแบบนั้นได้ยังไงเล่า ก็เราเป็นแฟนกันแล้วนี่ เซจิตอบหน้าตาเฉยจะชวนแฟนไปเดทไม่เห็นแปลกเลย ก็ไม่ได้แปลกแต่เขิน เซจิหัวเราะเสียงดังงั้นถือว่าแผนสำเร็จ วันถัดมาอาชิตะพบว่าตัวเองแต่งตัวอยู่นานกว่าปกติอย่างน่าอายทั้งที่บอกตัวเองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ใจก็ยังอยากดูดีที่สุดในสายตาอีกคนอยู่ดี เมื่อเดินออกมาถึงจุดนัดพบเซจิก็ยืนรออยู่ก่อนแล้วพร้อมช่อดอกไม้เล็กๆในมือ อะไรของนายอีกล่ะนั่น อาชิตะถามพลางพยายามกลั้นยิ้ม ของขวัญเดทแรกไงนายไม่เคยมีแฟนมาก่อนฉันต้องทำให้ดีที่สุด อย่าเวอร์แต่อาชิตะก็รับมันมาไว้ในมืออย่างระวัง เซจิพาเขาไปเดินเล่นในสวนสาธารณะเดินชมร้านหนังสือเล็กๆตามตรอกซอกซอยแล้วจบที่ร้านอาหารบรรยากาศอบอุ่นที่จองไว้ล่วงหน้า ระหว่างมื้ออาหารบทสนทนาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเบียดไหล่แอบส่งสายตาและคำพูดเรียบง่ายที่กลับทำให้หัวใจเต้นแรงไม่หยุด ฉันไม่คิดเลยนะว่าการได้เดทกับนายจะรู้สึกเหมือนฝันจริงๆเซจิพูด ถ้าฝันก็อย่าตื่นเลยแล้วกันอาชิตะตอบกลับแบบเขินๆโดยไม่มองตา เซจิจ้องเขานิ่งก่อนจะยิ้มกว้างออกมา ฉันก็คิดแบบเดียวกัน เดทแรกจบลงด้วยแสงไฟเมืองยามค่ำคืนและมือสองข้างที่กุมกันไว้แน่นอย่างไม่ต้องถาม และอาชิตะก็เพิ่งเข้าใจในตอนนั้นเองว่าการมีคนข้างกายที่รักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข มันอบอุ่นขนาดไหน หลังจากเดทแรกผ่านไปอย่างราบรื่นอาชิตะก็คิดว่าทุกอย่างน่าจะสงบลงได้สักพักถ้าไม่นับว่าเขาคบกับเซจิ เพราะเพียงแค่เช้าวันถัดมาความวุ่นวายก็เริ่มต้นทันทีที่เขาเดินเข้าห้องเรียน เฮ้ อาชิ นั่นนายเหรอที่เดินจับมือกับผู้ชายหน้าหล่อๆแถวร้านคาเฟ่เมื่อวานหน้า เพื่อนในกลุ่มตะโกนถามเสียงดังจนอาชิตะแทบจะทำแก้วกาแฟหล่นจากมือ บ้าสิ พูดเบาๆก็ได้ เขารีบหันซ้ายหันขวาก่อนจะรีบลากเพื่อนเข้ามากระซิบเสียงต่ำใช่ แต่นายเบาเสียงหน่อย เพื่อนหัวเราะร่วนทันทีโอ๊ยแฟนหล่อขนาดนั้นฉันจะไม่อวดก็ยังไงอยู่ ยังไม่ทันที่อาชิตะจะตอบอะไรเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นพร้อมข้อความใหม่จากแน่นอนว่าเป็นเซจิ ได้ข่าวว่ามีคนไปอวดว่าฉันเป็นแฟนอยากให้ไปหาไหมจะได้อวดด้วยตัวเองเลย อาชิตะแทบจะฝังหน้าลงโต๊ะ วันเดียวกันนั้นเซจิก็โผล่มาเซอร์ไพรส์ตอนพักกลางวันพร้อมกล่องข้าวทำเองติดโน้ตว่าสำหรับแฟนที่น่ารักที่สุดในโลก เซจินี่มันกลางโรงอาหารนะนายจะมาหยอดอะไรตอนนี้เนี่ย ก็เผื่อใครยังไม่รู้ไงว่าอาชิของฉันน่ารักขนาดไหนเซจิยิ้มหน้าระรื่น คนในโรงอาหารเริ่มมองกันเป็นตาเดียวส่วนอาชิตะได้แต่นั่งหน้าแดงปานจะระเบิด และความวุ่นวายยังไม่จบเมื่ออาชิตะกลับถึงหอในตอนเย็นพบว่าเซจิเคยแอบเอารูปคู่ที่ถ่ายกันตอนเดทไปเปลี่ยนเป็นวอลเปอร์หน้าจอโทรศัพท์เขาโดยไม่รู้ตัว เซจิ อย่างหงุดหงิดหน้าก็แฟนกันแล้วไม่ใช่เหรอ อาชิตะพิมพ์ตอบไม่ออกได้แต่ยิ้มมุมปากอย่างห้ามไม่อยู่ แม้จะวุ่นวายไปบ้างแต่ทุกครั้งที่หัวใจเต้นแรงแบบนี้เขาก็รู้ดีว่า ความวุ่นวายของเซจิคือสิ่งที่เขาไม่อยากขาดไปอีกแล้ว หลังจากความวุ่นวายน่ารักๆผ่านไปได้ไม่กี่วันชีวิตคู่รักป้ายแดงของอาชิตะกับเซจิก็เริ่มเจอกับบททดสอบเล็กๆที่ไม่ทันตั้งตัว เริ่มจากโปรเจกต์กลุ่มที่อาชิตะต้องทำร่วมกับเพื่อนร่วมห้องเรียนซึ่งดันมีมินาโกะสาวสวยสายเก่งที่ขึ้นชื่อว่าเข้าขากับอาชิตะได้ดีมากเกินไป วันนี้เลิกเรียนฉันจะนั่งไล่เช็คหัวโปรดกับอาชินะเซจิคุงไม่ว่ากันเนอะมินาโกะพูดยิ้มยิ้ม อาชิตะรีบเสริมทันทีแป๊บเดียวจริงๆนะไม่เกินชั่วโมงแน่นอน เซจิยิ้มรับแต่สายตาเหมือนจะจับจ้องอาชิตะอย่างจะทะลุหลังสมุดโน้ต ไม่หรอกฉันไม่หึงหรอกเซจิพูดเสียงเรียบก่อนจะหันมากระซิบข้างหูอาชิตะเบาๆแค่จะไปรออยู่หน้าคณะตั้งแต่ยังไม่เลิกเท่านั้นเอง อาชิตะถอนหายใจแรงนี่นายพูดจริงใช่ไหมเนี่ย และแน่นอน เซจิพูดจริง ไม่ว่าอาชิตะจะนั่งทำงานกลุ่มที่ไหนเซจิก็มักจะบังเอิญผ่านมาแถวนั้นเสมอพร้อมขนมของกินและสายตาอ้อนๆที่ชวนให้ทั้งเพื่อนกลุ่มมองอาชิตะด้วยสายตาปนแซว นี่แกแฟนกันจริงๆหรือมีสัญญาว่าต้องเห็นหน้ากันทุกชั่วโมง อาชิตะถอนหายใจรอบที่10ของวัน ฉันก็สงสัยเหมือนกัน แต่พอกลับมาถึงหอเจอเซจินั่งรอพร้อมข้าวกล่องและเครื่องดื่มเย็นๆที่เขาชอบวางอยู่หน้าห้องรอยยิ้มเหนื่อยๆของเขาก็เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มละมุนทันที เซจิ ฉันไม่ได้จะตามตลอดเวลาหรอกนะเซจิพูดเสียงอ่อนแต่แค่คิดถึงนายมากก็เท่านั้นเอง ขอบใจนะอาชิตะตอบเสียงเบาก่อนจะพึมพำต่อแล้วก็ฉันคิดถึงนายเหมือนกัน ผ่านไปได้ไม่นานวันหยุดสุดสัปดาห์ก็มาถึงอย่างรวดเร็วและแน่นอนว่าอาชิตะวางแผนว่าจะใช้เวลานี้พักผ่อนอย่างเต็มที่ จนกระทั่งเสียงกริ่งหน้าหอดังขึ้นแต่เช้า ใครมาแต่เช้าเนี่ยอาชิตะพึมพำขณะเดินงัวเงียไปเปิดประตู และสิ่งที่เขาเห็นคือเด็กสาวผมยาวในชุดเดรสเรียบง่ายใบหน้ายิ้มกว้างยิ่งกว่าพระอาทิตย์ยามเช้า เซจิคุงอยู่ไหมคะ อาชิตะกะพริบตาปริบๆเธอคือ ซาระค่ะน้องสาวของเซจินั่นเอง ทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลังก่อนที่เจ้าของชื่อจะรีบวิ่งมา ซาระมาทำอะไรที่นี่ไม่บอกก่อนเล่า ก็อยากมาเซอร์ไพรส์พี่ชายกับแฟนพี่ชายไง อาชิตะหน้าแดงขึ้นมาทันทีอย่าพูดอะไรเสียงดังนักสิ ซาระหัวเราะคิกคักหนูแค่แวะมาดูเองว่าแฟนของพี่เซจิที่ทำให้พี่ฉันคลั่งได้ขนาดนี้เป็นคนแบบไหนกันแน่ เซจิถอนหายใจเฮือกอย่าสร้างความวุ่นวายล่ะน้อง แต่ดูเหมือนว่าความวุ่นวายจะมาเต็มตั้งแต่ก้าวแรกที่ซาระเข้าห้องแล้ว โอ้ห้องเรียบร้อยกว่าที่คิดนะคะพี่ชาย อาชิตะคุงดูเป็นคนมีระเบียบดีจังเลย ขออนุญาตแอบเปิดดูตู้เย็นหน่อยได้ไหมคะ เฮ้ย ซาระ ทั้งอาชิตะและเซจิตะโกนพร้อมกัน เสียงหัวเราะของซาระทำให้บรรยากาศในห้องสดใสขึ้นอย่างประหลาดและถึงแม้จะวุ่นวายจนหัวหมุนแต่เมื่ออาชิตะเผลอมองเซจิที่กำลังยืนทะเลาะหยอกล้อกับน้องสาวด้วยแววตาอ่อนโยน เขาก็ยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะนี่แหละคือครอบครัวของเซจิ โปรดติดตามตอนต่อไป กดติดตามไว้แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สนุกแน่นอนค่ะ คอมเมนต์บอกแนวเรื่องที่อยากได้กันได้นะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ